โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Mahjong Way 2ของค่าย PG นะครับทุกคนก็จะมีภาคแรกภาค2ด้วยนะครับดูกันดีๆนะครับผมโอเคก็เอาทุนมา 9,000 นะครับวันนี้ มาดูกันเลยเล่นครั้งแรกเป็นยังไงนะครับทุนผมก็หนักหน่อยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็เป็นทายาทของ Tomorrow เองนะครับผม มา Tomorrow ก็จะเล่นทุนอยู่ประมาณไม่เกิน1,000เนาะ โอเคแต่อันนี้ก็คือว่าวัด bet สูงเราจะได้มากไม่น้อยมันคือว่ามันเห็นเลยนะครับสำหรับช่องนี้คือทุนเยอะหน่อยโอเคบางทีก็แตกหมื่นนะครับหลักก็หลายๆหมื่นเลยเริ่มที่ bet 50เลยเหรอมาลองดูครับทุกคน เอาไหลเฉยเลย เฮ้ยเล่นครั้งแรกก็เจอแบบนี้ซะแล้วทุกคน โอเค ไม่มีต่อ มันเป็นยังไงบ้างนะเกมนี้ วิดอกนี้ได้100เลยได้มีต่อด้วยครับโอ้โหอ๋อมันคูณไปเรื่อยๆเนาะ โอเคคูณ3แล้วอะ คูณ5แล้วอะ แล้วก็ scatter ใช่ไหมตัวนี้ น่าจะต้อง3ตัวขึ้นไปเนาะ ไปต่อครับ แล้วที่มันได้แล้วเป็นตัว Y นี่คือน่าจะเป็นก้อนเหลืองเหรออ๋อนี่ไงตัว Y แอบอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> โอเคน่าจะเป็นพื้นหลังก้อนสีเหลืองๆเนาะถึงจะมีตัว Y โอเค ได้ตัว Y ละ เกือบไม่มีเชื่อม <laughs> โอเค ก็ต้องลุ้น scatter นะ scatter เป็นยังไงบ้างไม่รู้เกมนี้ เล่นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย โอเคไม่มีต่อ อะไร ผมลองเปิดเทอร์โบแล้วกันเนาะ ไปครับ โอเคมีต่อ แล้วก็มีต่อครับ ไม่มีต่อ โหยากเหมือนกันนะครับเนี่ย โหสวย จัดไปขาดตัวเดียว อยากรู้แล้วนะครับเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเนาะโอ้โหสวยดอกนี้เต็มหน้า ลงมาแค่2อีกแล้ว ไปต่อ เอา หายเลยทีนี้ โอ้โหดอกนี้ไม่ได้ต่อเป็นไปได้นะครับ มาเต็มหน้าแค่รอบเดียวเองอะ ไปแล้วอะทุกคน จัดเบ็ด100เลยไหมต้องเอาให้สุดนะทุนมาขนาดนี้ เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน มาเบ็ด100เลยครับผม ปิดเทอร์โบนิดนึง <laughs> เดี๋ยวมันจะไวไป โอเคมีต่อหรือเปล่าไม่มีต่อ โอ้โหไหลจังเลยอะ เฮ้ย scatter ก็ไม่มา bet หนักไปเหรอเนี่ย มันมี bet 80แล้วกันไป จัดไปครับ โอเคสวย มันช้าไปนะทุกคนมันไม่เล้าใจเราต้องเปิดเทอร์โบไปครับ เอาดิ เปิดเทอร์โบไปเลยทุกคน โอ้โหช่องแรกไม่มา3จุด โอเควาย2ตัวจัดไปดิดอกนี้เกือบ500นะครับ ไปต่อ โอ้ scatter หายไปเลย scatter มา2ตัวแล้วทุกคน มาแค่2จริงๆเหรอเนี่ย อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงมันจะสุดแค่ไหนนะ เห็นเขาเล่นกันก็แตกเยอะเยอะอยู่นะครับทุกคน โอเค มายังไง โอ้โห โอ้โหไหลยาวเลยนะ โอเควาย2ตัวสวย มีต่อครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่มา2ตัวแล้วนะแต่ไม่มาให้อีก <laughs> ไปต่อครับ ผมมา คือไม่มา3ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
东园一点红。
บางทีหน้าลายผมเองก็มองไม่ทันนะครับเกมนี้ ว่าเชื่อมอะไรยังไงนะ <laughs> บางทีกดอย่างเดียวแต่มองไม่ทันเลยนะครับ มา2โอ้โห เฮ้ย คือตอนนี้ลงไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย 4,000 กว่าแล้วมั้งเนี่ย เอา ค้าง โอเคสวยมีต่อหรือเปล่าไม่มี โอเคสวย400ครับ โอ้โห มันจะไม่ให้กันจริงๆเหรอครับเนี่ย โอ้ขาดทุนไปประมาณ 5,000 แล้วนะครับทุกคน เอายังไงดีครับเนี่ย 9,000 ยังไม่รอดเลย กดยับเลยตอนนี้ โอเคมีต่อ แล้วก็มีต่อครับ แล้วก็มีต่อครับ ได้ไปที่500ครับทุกคน ผมไม่ไหลเลยนะเดี๋ยวปิดเทอร์โบก่อนครับไป ปิดเทอร์โบ bet 100เลยปะ โอ้โห bet 100นี่หน้าลายยิ่งหนีเลยนะ มองดูแล้ว เฮ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ โอเคทุกคน ผมว่าพอดีกว่าครับผมยอมแค่ 7,000 นะครับอีก 2,000 เผื่อไปเล่นเกมอื่นแล้วก็ได้คืนมาแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมเองคิดว่าหน้าลายไม่น่าจะมาให้เลยนะสำหรับตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวลาบ่าย 2:47 นะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรครับผมโดนอีกแล้วนะ ไอช่องอีกช่องหนึ่งของช่อง Tomorrow ผมเองก็โดนเกม Super X ไป 900 นะครับวันนี้เล่นอะไรจับอะไรเกมไหนก็ไม่แม่นเลยนะ
我諗下先。
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาอีก 2,000 นี้เราเอามาเล่นต่อนะ ก็ เดี๋ยวดูกันโอเคก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน
สองสาวกีฬา
บายครับผม